พบกับรวมชุดงานคีมและชุดประแจ L จาก Bule-point นะครับผมชุดที่หนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยงานคีมนะครับเป็นคีมล็อกครับขนาด เจ็ด นิ้วครับก็จะมีในส่วนตัวปากตรงแล้วก็ปากโค้งนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนตัวประแจเลื่อนนะครับมีแปดมีเบอร์ แปด นิ้วแล้วก็ สิบ นิ้วครับมีให้เลือก สอง ไซส์ด้วยกันเพื่อให้ลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนงานคีมหุบคีมถ่างนะครับผมมีทั้งเป็นแบบงอ เก้าสิบ องศา แล้วก็เป็นในส่วนตัวปากตรงนะครับผมฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนงานประแจ L นะครับมีให้เลือก สอง ชุดด้วยกันนะครับผมชุดที่ หนึ่ง ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดตัวที่เป็นแบบประแจ L หกเหลี่ยมที่เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ครับมีมาในชุดนะครับผมประแจ L หัวบอลนะครับที่เป็นไซส์ปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็ตัวที่เป็นแบบหัว torque นะครับที่เราใช้งานกันอยู่นะครับผมถัดมาของชุดนี้นะครับผมก็จะแตกต่างในเรื่องของชุดนี้เล็กน้อยนะครับก็คือตัวนี้เขาจะได้เปรียบในส่วนของตัวที่เป็นหัวบอลที่เป็นไซส์ยาวปกตินะครับไซส์ยาวนะครับเป็นไซส์ยาวเลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นแบบตลับเอาไว้แบบพกพาสะดวกนะครับเหมาะสำหรับงานฉุกเฉินนะครับผมใครสนใจเครื่องมือช่างรายการสินค้าประเภทไหนในส่วนของงานคีมนะครับผมก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับหรืออสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมที่ Gear Garage ครับผม